สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanchanok Raeungnaree ชั้น ปวช 3/2 แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น สถานบริการสาธารณสุของค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ห้องทำงานเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆ ห้องตรวจใช้ตรวจวินิจฉัยโรคของผู้ที่มาใช้บริการ ห้องปฐมพยาบาล เหตุฉุกเฉิน การทำแผล เย็บแผล ห้องจ่ายยา จ่ายยาให้กับคนไข้ที่ได้รับการตรวจ และจ่ายยาตามอาการ ในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมาย จดบันทึกรายชื่อของคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแต่ละหมู่บ้านภายในตำบลคลองหินปูน พิมพ์หนังสือราชการในเวิร์ด ทำฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ผ่านโปรแกรม JHCIS และปรับสิทธิการรักษาของคนในตำบล ปั๊มชื่อของหัวหน้าในเอกสารสำนักงาน ถ่ายเอกสารต่างๆ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปราชยุทธเดชสุภานะครับ หัวหน้าสถานีอนามัยคลองหินปูนนะครับ ที่มีนักศึกษา นางสาว Wanchanok Raeungnaree นะครับ รหัสนักศึกษา 62209010057 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น เข้ามาฝึกงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ ถึงวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่น้องได้มาฝึกงานนะครับผมก็จะพูดถึงประมาณสัก3ด้านนะครับ ก็คือเรื่องความรู้นะครับ ความรู้ความเข้าใจที่ได้รับมอบหมายในเรื่องของงานนะครับ ความสามารถ การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ความเอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็ความรู้ความสามารถในสาขาวิชาชีพที่เรียน ประเมินเรื่องของ knowledge นะครับ ก็ส่วนหนึ่งที่น้อง Wanchanok Raeungnaree ได้มาศึกษาฝึกงานที่สถานีอนามัยคลองหินปูนแห่งนี้นะครับ ในงานของสถานีอนามัยก็จะมีหลายด้าน ในส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้ระบบสารสนเทศในเรื่องของการดูคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ telemedicine นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคีย์ข้อมูลที่เรียกว่า JHCIS นะครับ มีการคีย์ข้อมูลเป็นรายบุคคลนะครับ ในแต่ละวันก็จะมี ผู้มารับบริการค่อนข้างจะ หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักษาโรค นะครับ ในด้านของการส่งเสริมสุขภาพตลอดจนเรื่องของการ มาทำแผลการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆนะครับ น้อง สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการคีย์ข้อมูลต่างๆได้ ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ น้องเป็นบุคคลที่มีความสนใจ นะครับ ที่จะเรียนรู้ ในงานด้านต่างๆ ได้เพิ่มเติม นะครับ ส่วนที่ 2 ด้านทักษะและผลงานนะครับ ตรงนี้ก็ในเรื่องผลงานและมีคุณภาพ งานต่างๆนะครับ ก็ เป็นงานที่มอบหมายให้ทำอย่างเช่นในเรื่องของการพิมพ์ เอกสารใน Word นะครับใน Document อะไรต่างๆนะครับ ก็ให้น้องเขาได้ ถอดคอมพิวเตอร์ ในการปรับเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่ามีการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด เราต้องมีการปรับ คอมพิวเตอร์นะครับ ปรับจุดในการฉีด ก็สอนน้องให้เข้าใจในองค์ประกอบของการ ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ประกอบจนใช้งานการเปิดการปิดอะไรต่างๆ การบำรุงรักษา ซึ่งน้องก็ถือว่าได้ทำได้ดีนะครับ ในส่วนที่ 3 ในเรื่องของประเมินคุณธรรมจริยธรรม ไม่ว่าในเรื่องของการแต่งกายนะครับ การปฏิบัติตามกฎระเบียบกิริยามารยาท การตรงต่อเวลาความซื่อสัตย์ความขยันอดทนอะไรต่างๆนะครับ ก็ น้องก็ทำได้ดีนะครับ น้องมาตามเวลาเป็นคนค่อนข้างตรงเวลา นะครับ มาทำงานก่อนเจ้าหน้าที่ในบางวัน แล้วก็ในตอนเย็น นะครับ ก็กลับตามเวลา บางวันอาจจะกลับช้าเนื่องจากว่าเรามีงานที่จะทำงานยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่าน้อง มี ความอดทนขยันและความเสียสละในงานต่างๆนะครับ ในด้านอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าน้อง Wanchanok Raeungnaree เนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็ มีความสนใจใฝ่รู้นะครับ ก็ ถ้า เป็นไปได้ในรุ่นอื่นๆนะครับ ก็อยากจะรับมาฝึกงานต่อ นะครับ ซึ่งระยะเวลาอาจจะ ไม่นานนะครับ ไม่นานที่จะน้องที่จะมาฝึกงานที่นี่ นะครับ ถ้าหากทางวิทยาลัย เทคนิควังน้ำเย็นจะให้หน่วยงานของสถานีอนามัยคลองหินปูนได้ ช่วยเหลือหรือว่าให้ฝึกนักศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะทำการเขียนโปรแกรม นะครับ ไม่ว่าในการเขียน โครงงานอะไรต่างๆ นี่เป็นการนำเสนอ การลง YouTube นะครับ การลงในเฟซใน LINE ในกลุ่มหรือ TikTok ก็ยินดีที่จะ ให้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ทางคณาจารย์ที่ส่งน้อง Wanchanok Raeungnaree มาฝึกงานที่ที่แห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ